ครูแกนนำ คุณครูธีรศักดิ์ยอดมณี ตำแหน่งครูชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำมาเป็นแนวทางในการยึดถือ และปฏิบัติ ร่วมกับหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เรื่องการเดินทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา มีการพัฒนาฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรม ประชุม เสวนา กับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานภายนอก รวมถึงท้องถิ่นและท้องที่ เพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้กับการทำงาน และการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งยึดมั่นในหลักความพอเพียง เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างให้กับบุคลากร นักเรียน และชุมชน ในการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานของความพอเพียง คุณครูธีรศักดิ์ยอดมณี ได้ใช้พื้นที่ว่างเปล่าบริเวณรอบบ้านพัก ปลูกพืชผักสวนครัว ประกอบด้วย มะนาว ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ มะละกอ พริก เป็นต้น เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบุคลากร รวมถึงคนในชุมชน จนทำให้ครูและบุคลากรนำไปเป็นแบบอย่าง และปฏิบัติตาม ด้านการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา ได้ร่วมกับผู้บริหาร หัวหน้างานวิชาการ และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ประชุม ขับเคลื่อน การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ของคุณครูทุกคนอย่างน้อยคนละหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ บูรณาการกับวิชาที่สอน เพื่อส่งเสริม และสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ให้เกิดกับนักเรียนในชั้นเรียน รวมถึงประสาน วิทยากรที่มีความรู้ ความสามารถ มาอบรมให้ความรู้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนแกนนำและคณะกรรมการสถานศึกษา ให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา นำครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียนแกนนำ ศึกษาเรียนรู้กับโรงเรียนคู่พัฒนา คือโรงเรียนรัชประภาวิทยาคม ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาแล้ว และศึกษาเรียนรู้แหล่งเรียนรู้รัฐวิสาหกิจชุมชน บ้านถ้ำผึ้ง ตำบลต้นยวน อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี จนทำให้ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนแกนนำ มีความเข้าใจ การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาเพิ่มขึ้น จนก่อให้เกิดการจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ และแหล่งเรียนรู้จำนวน สิบสี่ กิจกรรม ให้นักเรียนโรงเรียนพนมศึกษา ได้เรียนรู้ และนำไปใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต รวมถึง นำครูและนักเรียนแกนนำ สร้างโรงเรียนเครือข่าย กับโรงเรียนชุมชนบ้านช่องม้าเหลียว ตำบลพังการ อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงเรียนบ้านย่าปล้อง ตำบลคลองศก อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งได้รับความร่วมมือในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษานำไปปฏิบัติกับบุคลากร และนักเรียน ศึกษาเรียนรู้และนำไปปฏิบัติได้เป็นอย่างดียิ่ง